ถ้าพูดถึงซิทคอมสูตรรักชุลมุนต้องบอกเลยนะคะ ว่าอีกหนึ่งตัวละครสุดซ่าและก็แซ่บแบบสุดๆต้องยกให้กับสาวโซดาคนนี้ค่ะ และยิ่งคืนนี้เป็นฉากท่องราตรี เรียกว่าสาวแซ่บอย่างโซดา เธอก็ขอจัดหนักจัดเต็มเลยละค่ะ
ไม่ต้อง
Power ของหนูนะคะ
ไม่ต้อง
มันเยอะมากค่ะ
ครับอีกทีอีกที อีกทีอีกทีโอ้ no เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
ใช่ค่ะไม่เลยค่ะ นี่นะคะเป็นวิธี ให้เอวคอดค่ะ อยากรู้นะคะทำอย่างนี้เยอะๆค่ะ
เรียกว่างานนี้ติช่าของเรา เธอเป็นสาวที่ทุ่มเทสุดตัวจริงๆค่ะ
ที่โต๊ะนี้โต๊ะเดียวก็พอเฮ้ย
โซดา โซดา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คัดทำไมเป็นการแสดงเป็นการแสดง มันเป็นการแสดงของเขา
ไม่เจ็บค่ะ
ต่อไปฉากห้า
มันลื่นเพราะรองเท้าส้นสูง
ทีนี้ออกตัวแรงบอกต่อไป
มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วยด้วยนะ
ทีนี้ออกตัวแรง
Shit happens, it's okay.
เว้ยบอกต่อไปมองตัดไฟ
Accident เกิดขึ้นได้
ตัดไฟต้นต่อ
ต้องไปทำประกันแต่ยังไม่ทำ
ต้นลมปะนะ
เต้นได้สุดเหวี่ยง อันเนี้ยเรียกธรรมดาหรือว่าไม่ธรรมดาเลยคะพี่บี้
ติช่าเต้นเหรอโอ้ยเป็นธรรมดาฉากไม่ได้ฉากในผับนะติช่าเขาก็เต้นอยู่เยอะอยู่ในฉากอ่ะพอเราทำตืดตืดตืดทำเสียงปากนะ ติช่าแกก็เต้นเลยโอ้ยเห็นเมื่อกี้นี้ธรรมดาจิบจิบ
แค่ซ้อมยังจัดหนักจัดเต็ม แบบนี้เขาเรียกว่าพลังเยอะใช่ไหมล่ะคะ
ได้
Power ของหนูนะคะ
ไม่ต้อง
มันเยอะมากค่ะ มันเยอะมากค่ะ เหนื่อยมากเลย ต้องกินข้าวสองจาน